เลยอยากให้เด็กออกมาเที่ยวเราก็มาหาเห็ดใช่ไหมคะเจอแล้ว <laughs> อันนี้มาแค่1 นาทีเองนะ
木烤木
อันนี้กินไม่ได้
啊
อันนี้กินไม่ได้ค่ะ
啊木。
ว่าทำไมตอนที่เราหาเห็ดต้องถือไม้ใหญ่ๆ มาคนเดียวอ่ะ ดูสิ ยกไม้ด้วย ชิชิบอกว่าไม่อยากไปแล้วมีแต่ขี้วัว แม่มาดูนะว้าวเนี่ยอ้าข้าเจออีกแล้วเจอนะ วันนี้ลมแรงมากนะคะ แต่พอดีเด็กมาอยู่บ้านก็เลยอยากให้เด็กออกมาเที่ยว เราก็มาหาเห็ดใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าจะหาเจอเปล่า เพราะว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่เยอะแต่ก่อนหน้านั้นที่มาก็หาเจอนิดนึงนะคะก็เลย ลวกเอาเด็กออกมาเที่ยวเลย ค่ะ สวัสดีค่ะหนูสวัสดีค่ะก่อน โอเคเก่งมากหนูมาทำอะไรคะ หนูมาทำอะไรคะ คะ แถวนี้มีแต่ภูเขา เด็กเล่นสนุก พ่อมาหาที่ต้นเดิมที่เมื่อก่อน เราหาเจอเห็ดเพราะว่าเขาบอกว่าพวกเห็ดมักจะขึ้นที่ทุกปีน่ะจะขึ้นที่เดิมๆตลอด แล้วที่ไหนที่ขึ้นเยอะต้นไหนที่มีเยอะก็คือแถวนั้นก็จะมี บริเวณที่เขาเคยมาหาแล้วก็มีเจอแล้ว <laughs> อันนี้มาแค่1 นาทีเองนะ อันนี้เป็นเห็ดอะไร เปิดที่นี่เนี่ยเราเรียกว่าอันนี้阿个啥子有没了蚊子蛇了
记得
อ๋อพ่อบอกว่าภาษาจีนเขาเรียกว่า青头菌青头菌เห็ด青头แบบนี้อร่อยมากมันจะออกส้มๆนิดนึงแล้วก็อันที่เพิ่มออกมาใหม่ๆนี่จะออก คือเหมือนสีเทา สีเทานิดนึงอ่ะ อันนี้ได้ละแย่แสดงว่าวันนี้น่าจะได้กิน เห็ดละ สามวัน เจียวนะคะตั้งแต่เด็กที่พ่อแม่พามาหาเห็ดจนถึง วันนี้ทุกวันนี้นะคะคือหาไม่ค่อยเจอไม่รู้ว่าเพราะสายตาสั้นหรือว่าไม่มีโชค ที่จะหาเจอได้นะคะ ไม่รู้ว่าเด็กจะหาได้ป่ะ ซี小雪เลยอยากดูเห็ดนี้ก่อนให้รู้จักก่อนต้มเป็นแบบนี้นะคะอันที่ไม่รู้จักไม่ต้องเอามาเดี๋ยวจะเป็นพิษ นะคะ แม่บอกว่าลงไปดูด้านนู้นลองสังเกตดูนะคะซีซีก็รู้ใช่ไหมคะว่าทำไมตอนที่เราหาเห็ดต้องถือไม้ใหญ่ๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะตอนเด็กๆคนแก่ก็สอน มันจะมีงู ต้องระวังแล้วตอนที่เราไปหาเห็ดถ้าใช้มือถ้าเกิดมีหนังมีอะไรก็คือจะเจ็บมือไงเลยให้ใช้ ไม้เอา ได้ยินซีซีเรียกอะไรล่ะคะ
你知道
เจออะไร
呢？木矿木
อันนี้กินไม่ได้
啊
อันนี้กินไม่ได้ค่ะ
啊木矿木车。
อันนี้กินไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
หนูก็เอาอันหนึ่ง
อ๋อ <laughs> ทำไมอันนี้มี อันนี้เรียกว่าทรงสูนะคะ ทรงเป็นต้นแบบหนึ่งของที่นี่ ข้างในจะเป็นเม็ด
แต่โดน 松鼠กิน
เล็กๆเนาะ แต่โดนอะไรกินอะหนูถือไว้เลย
มาม่าอันนี้
หนูไม่เอาอันนี้เหรอ จะกินมาขอ อันนี้กินได้เหรอคะ อันนี้กินไม่ได้นะคะ อ๋อ หนูเอาไม้ไป เยี่ยมไหมอีกละ เยี่ยมอีกละ ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวมาหาใหม่ให้นะคะ เอาไหม
老爷爷。
ค่ะไปรอไปหาใหม่ปะ โอ้ย ลม เอาไหมคะ แต่ต้องระวังนะคะ <laughs> เหมือนตาบอด ดูดีๆ ดูดีๆ เดี๋ยวล้มนะคะ สงสัยลมมีฝุ่นเข้าตาลมปิว เอาไปกับเนเน่เลย แต่เป็นเห็ดที่กินไม่ได้ทั้งนั้นน่ะเนี่ย มันมักจะอยู่ใต้พวกนี้นะ อยู่ใต้ใบพวกนี้ชีต้อง อ๋อ อันนี้กินไม่ได้
กินไม่ได้
ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร ไม่เอาดีกว่า เจออีกแล้วแต่เป็นเห็ดที่กินไม่ได้เองอะเนี่ย
哎呀，
อันนี้พว
哎呦，ทำไมเป็นแบบนี้หมด
กสัตว์กิน โอ้ย อ๋อ อันที่กินไม่ได้ทำไมเยอะแยะเลยสิ ดูสิ ไหนๆก็บอกว่าด้านนู้นมีเยอะๆ หนูหาเจอหรือยังคะ
หนูหาเจอถุงจิ้ง
<laughs> หนูหาเจอหรือยัง เหรอคะ
ค่ะ
ใคร พูดภาษาไทยได้นิดๆหน่อยๆค่ะคนเนี้ย เพราะว่าไม่ได้เกิดที่ไทยก็เลย ออกมาเลย
หนูไม่ได้
ออกมาเลยค่ะ ออกมา
นี่อ่านมา
ไม่ออกมาเหรอ ต้องออกมาสิคะ
不认识他怎么呢？你怎么来？
奶奶หาเจอแล้ว
这个担心的处理人呢？
就是那个黄金准没读，就知道没。
เจอแล้วแต่แบบกินไม่ได้ แบบกินไม่ได้นี่เต็มเลย
ไม่ได้
อ่ะไม่ได้ หนูบอกว่ากินไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ กินไม่ได้ค่ะ ไม่เล่นแล้วสิ สกปรก
我不想往前走了。
ชีชีบอกว่าไม่อยากไปแล้วมีแต่ขี้วัว
ไม่ไปแล้วกลับมา
สีแดงๆอันนึงใช่หรือเปล่าวะ ให้แม่มาดูนะว้าวเนี่ยอ้าข้าเจออีกแล้วเจอนะ
哎，有有有有，这个就是谁啊？这个就是谁啊？
เย้ อันนี้ถือว่า
哎，这呢，这个这个边。
หนึ่งหนึ่งเย้
噔噔噔噔噔
哎，你过来个，
อันนี้แบบ ใช่อันนี้ต้องแบบร้องเพลงเลยนะจริง
你过来个个怎么那个叫？
噔噔
ๆรู้ปะเนี่ย
ไม่เหมือนกันน่ะ
เหมือนกันเหมือนกันเป็นอันนี้แหละค่ะอันนี้หมามารู้จักอันนี้หมามารู้จักกันแบบนี้แบบเดียวนั่นแหละ อ่ะ อันนี้这个不行มันไม่แน่ใจอ่ะแม่
不吃了吧？
ไม่เงียบไม่เงียบมาค่ะตอนนั้นมี แต่มัน
哇，หนูหาเจอ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจ不要了吧奶奶
不是不是。哦，你看那么大一个的，哎，
不要了吧
这个不能吃，
哎，吃饱饭的话，包包的呢。
这些是不能吃的都แต่แม่บอกว่าแถวนี้มีเห็ดหลายแบบ
这个不能吃。ไม่รู้อันนี้ใช่ไหมหมามาอันนี้ใช่ไหม
สงสัยน่าจะมีอีก
มามาอันนี้ใช่ไหมอ๋อ
นี่ตัวนี้ที่กระโดดกระโดดอ่ะ
ฮะ แล้วหาละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร 那个叫什么？
หมาจ้ะเถาหมูตัวเล็กเมื่อกี้ไปกับพ่อเจียวแล้วนี่ มาคนเดียวอ่ะดูสิยกไม้ด้วย
哇，找到谁了？
หนูมาเองเหรอคะ โอ้โห กล้าจังเลยนะ อ่ะไป งานหนัก ยกไม้เลย รวมตัวกัน3 คนเลยนะดูแลน้องด้วยนะคะ ระวังล้มแล้วก็ไม้เข้าตานะคะ ค่อยๆเดิน又找到一个พ่อหาเจอนึง有没有录到啊？还没我只知道啊。我แบบเดิม
妈这他妈死我这什么这是吧？
แบบเดิม มีผีเสื้อ
我想看看，
มาเลยกลับมากลับมา
อย่าตีมัน
ไม่ต้องตีมันนะ
小跳。
มา 谢谢谢谢กลับมา谢谢จีบอกว่า小夏เดินเรียนแบบเย่ๆเอามือไปข้างหลัง มาด้านนี้ค่ะ หนูก็เรียนแบบเหรอคะ อ๋อลงเลย เมื่อกี้หนูล้มใช่ไหมคะ เจ็บไหมคะ เจ็บเหรอไหนตัวไหนมามาดูหน่อย ล้มตัวไหน อุ้ย อุ้ย มีนกตัวนึงบินลงจากตัวนี้ตกใจเลย ไม่กล้าไปต่อเลย โอ้ ตัวนี้มาถึงอีกที่หนึ่งก็เหมือนจะไม่ค่อยมี ไม่ได้ สรุปว่า <laughs> ไม่ได้เพิ่มเลย ไม่รู้ว่าจะไปที่อื่นอีกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพ่อบอกว่าเยบอกว่ามีงูเยอะมากเลย เรายังไม่เห็นแต่เยน่าจะเห็นแล้ว ก็คือจะกลับบ้านดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้พ่อเจองู2ตัว แล้วคนที่จะกินเห็ดจริงๆนี่สงสัยต้องไปซื้อละ เพราะเราหาไม่ได้ วันนี้น่าจะได้ครึ่งจานเองนะคะ โอเคงั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย
我爱。